สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกวางก็จะมาสอนการเข้าร่วม Scratch ออนไลน์นะคะ ในโทรศัพท์มือถือนะคะทำได้ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียน หรือว่าจะใช้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันดับแรกมาที่ Google นะคะ แล้วก็search ว่า Scratch แบบนี้เลย แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ คลิกไปที่เว็บแรกแบบนี้เลยนะคะ scratch.mit.edu ค่ะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนจะเจอกับหน้าตา Scratch ออนไลน์แบบนี้เลยนะคะ ก็ของครูกวางเนี่ยจะเป็นแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แนวคิดเกี่ยวกับเข้าร่วม Scratch นะคะ ตอนนี้ครูกวางใช้เป็นเวอร์ชันนะคะทำในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งการแสดงผลในหน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยอาจจะมีหน้าจอที่แบบแสดงผลไม่ใหญ่เท่ากับไม่กว้างเท่ากับในคอมพิวเตอร์นะคะ ในโทรศัพท์มือถือก็จะเห็นแค่ครึ่งเดียวแบบนี้เลยนะคะ และตรงนี้ก็จะไม่สามารถเลื่อนได้นั่นเองนะคะ นักเรียนแต่ว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อะในที่นี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยมาที่คำว่าเข้าร่วม Scratch ตรงนี้เลยนะคะ เข้าร่วม Scratch คลิกเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอกับหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เข้าร่วม Scratch ก็คือเป็นการสมัคร Scratch ออนไลน์นะคะ สมัครแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นการสมัครสมาชิกเข้าไปนั่นเอง ครั้งต่อไปถ้านักเรียนต้องการใช้งานก็ให้ล็อกอินลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะให้นักเรียนนะคะระบุชื่อผู้ใช้ของเราลงไปนะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนตั้งเลยนะคะ ก็ให้มีเป็นภาษาอังกฤษนะคะรูปไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะคะ KWNG นี่ก็เป็นชื่อครูยกตัวอย่างนะคะ ก็อาจจะใส่เป็นอักขระนะคะ อักขระก็คืออะไร เป็นอักขระพิเศษ เช่น underscore ขีดนะคะ หรือว่าจะเป็นจุดนะคะ หรือว่าตัว at นั่นเองเป็นต้น การตั้งชื่อผู้ใช้นะคะ ก็อาจจะเป็นชื่อเล่นของเรานะคะ ที่เราเนี่ยจำได้ง่ายนะคะแล้วก็มีตัวเลขผสมด้วยแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนตั้งไปแล้วนะคะ ชื่อมันซ้ำเนี่ยนะคะ ชื่อซ้ำเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะต้องตั้งชื่อใหม่นะคะ ตั้งชื่อใหม่นั่นเองอ่ะอย่างนี้นะคะ ก็คือชื่อซ้ำครูกวางเคยตั้งไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่าให้คุณตั้งชื่อใหม่แล้วก็จะทำการตั้งชื่อใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำการสร้างรหัสผ่านเลยนะคะ สร้างรหัสผ่านก็ควรจะมีทั้งตัวอักษรนะคะ แล้วก็ตัวเลขตัวอักขระนะคะ 8 ตัวขึ้นไปนั่นเอง เพื่อที่ว่าจะได้รัดกุมและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็อันนี้คือตัวอย่างของครูนะคะตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ใส่ซ้ำลงไปเหมือนเดิมนะคะ แสดงรหัสผ่านนะคะ ถ้าตรงกันแล้ว ถ้าแบบนี้ ถ้าเกิดว่ารหัสผ่านซ้ำนะคะ ก็ต้องตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ หน้านี้ให้นักเรียนนะคะทำการแคปหน้าจอนะคะ เก็บไว้ด้วย เพื่อที่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยนักเรียนจะได้นำชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะคะ เข้าไปล็อกอินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนกดต่อไป นะคะ แล้วก็ What country do you live in นะคะคุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ ตรงนี้นักเรียนก็เลื่อนหาเลยนะคะ Thailand ตัว T ตัว T ตรงนี้เลยนะคะ Thailand กดต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ When were you born คุณเกิดเดือนอะไรนะคะเมษาต่อไปนะคะ ปีจะเป็นใส่คศของนักเรียนนะคะคศก็คือพศเกิดของนักเรียนนะคะ ลบนะคะ ลบ543 นั่นเอง ของครูกวางเนี่ยก็จะได้เป็น 1994 นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยทำการกดต่อไปแล้วก็ใส่เพศนะคะ กดต่อไปต่อไปนะคะเขาจะถามที่อยู่อีเมลนะคะ เราก็ใส่เป็นอีเมลของเราลงไปเลย ในที่นี้ครูกวางก็จะใส่เป็น Gmail ของครูนะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยตรวจสอบอีเมลนะคะของนักเรียนให้ดี แล้วก็กด create your account นะคะWelcome to Scratch นะคะ แบบนี้แสดงว่าเราได้สมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเริ่มต้นใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูกวางเนี่ย จะมาสาธิตตรงนี้ พอเราได้หน้าแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีคำว่าแนวคิด หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นไอเดียนะคะไอเดียนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับนะคะ ตรงนี้ก็ให้คลิกที่หน้ารูปที่เป็นรูปแมวขวามือด้านบนแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าในคอมเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นชื่อผู้ใช้ของเรานะคะ แต่นี้ในโทรศัพท์มันก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ โปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์คืออะไรก็จะเป็นหน้าประวัติเนี่ยส่วนตัวของเราตรงนี้นะคะ ก็สามารถตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถใส่รูปได้นะคะ ประวัติของนักเรียนเลยนะคะ แล้วประมาณนี้นะคะ เพื่อที่ว่ามันเป็น Scratch ออนไลน์นักเรียนก็ทุกคนนะคะ สามารถเข้ามาดูโปรเจกต์หรือว่าโครงการที่เราสร้างได้นะคะ โปรเจกต์ที่เราสร้างหรือว่าเราอาจจะแชร์โปรเจกต์นี้นะคะ ให้คนอื่นมาเรียนรู้ได้ แบบนี้เลยนะคะ หรือว่านักเรียนเนี่ยจะไปที่ผลงานของฉันก็คือเป็นที่เก็บงานของเรานั่นเอง ตรงนี้ที่นักเรียนสร้างบนออนไลน์นะคะ แล้วก็จะมีตั้งค่าบัญชีนะคะ ลงชื่อออกถ้านักเรียนต้องการลงชื่อออกก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะให้นักเรียนนะคะมาที่ตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็มาที่คำว่าโปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์ตรงนี้เลยนะคะ เข้าทางนี้นะคะ และแถบด้านบนเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีสร้างถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ create นะคะ ตรงนี้สำรวจแนวคิดเกี่ยวกับตรงนี้เลยก็จะสามารถเลื่อนแถบได้แบบนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนมาที่คำว่าสร้างหรือว่า create นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะต้องเข้ามาเขียนโปรแกรมนะคะในนี้เลย ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะสามารถใช้งานได้สะดวกกว่านะคะ แต่ถ้าในโทรศัพท์เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะนักเรียน ก็อาจจะต้องค่อยๆเลื่อนนะคะในส่วนของโปรแกรมเนี่ยก็จะเหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ตรงนี้ก็เวลาที่เราเลื่อนเนี่ยให้นักเรียนสังเกตแถบสีฟ้าด้านบนนะคะ ก็สามารถเลื่อนได้แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นบล็อกคำสั่งนะคะ เป็น ที่เขียนสคริปต์นะคะ แล้วก็จะเป็นเวทีเป็น stage แบบนี้นั่นเองนะคะ มีการเลือกตัวละครเลือกฉากนะคะ แล้วก็ถ้าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยก็จะให้คลิกนะคะ นักเรียนก็เลื่อนทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้แถบสีฟ้าด้านล่างเนี่ยนักเรียนสังเกตก็จะสามารถเลื่อนได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแถบสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ไม่สามารถเลื่อนได้นั่นเองนะคะ เวลาที่เราต้องการลากบล็อกวางเนี่ยก็ ลากมาใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ลบออกก็ลากกลับแบบนี้ได้เลยทำงานเหมือนกับในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะนักเรียนตรงนี้ ในส่วนของรายละเอียดของโปรแกรมเนี่ยนะคะครูกวางก็จะสอนในคาบ Zoom นะคะ วิธีการใช้งานนั่นเอง ตรงนี้นะคะก็ ครั้งต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยต้องการเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาสร้างโปรเจกต์อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็ให้นักเรียนมาที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า Scratch แบบนี้เลยนะคะ ถ้าในโทรศัพท์จะทำรูปแบบนี้นะคะ เป็นออนไลน์ นะคะ ก็ ให้นักเรียนนะคะ มาที่คำว่า ไอเดียนะคะ หรือว่าแนวคิดนั่นเอง เพราะว่าในแถบด้านนี้หน้าแรกเนี่ยจะไม่สามารถเลื่อนได้นะคะครูกวางก็เลยให้นักเรียนมาที่แนวคิดนะคะ หรือว่าเข้าที่เกี่ยวกับก็ได้นะคะ เกี่ยวกับก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียน เข้ามาที่แนวคิดนะคะ แบบนี้ แนวคิดก็คืออะไรคุณจะสร้างอะไรนะคะเขาก็จะมีแนวคิดมีบทเรียนที่แบบช่วยสอนเราเขาก็จะมีมาให้นะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนเลื่อนมาทางขวามือก็จะเห็นคำว่า ลงชื่อแบบนี้นะคะ ลงชื่อนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการ กรอกชื่อผู้ใช้ที่นักเรียนได้ตั้งนะคะ แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้นักเรียนอาจจะเมมหรือว่ามาร์กไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็อาจจะแคปหน้าจอนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการที่ลืมนะคะ เพราะว่าผลงานเราจะอยู่ใน user นี้นะคะ ที่เราทำการสร้างนั่นเองแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็นักเรียนก็มาที่ตรงหน้าแมวตรงนี้ได้เลยนะคะ รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ โปรไฟล์แล้วก็มาที่คำว่าสร้างแบบนี้ เหมือนที่ครูกวางได้สอนไปแล้วนะคะ เวลาวิธีการเข้าในการเขียนโปรแกรมค่ะ วิธีการเข้าร่วม Scratch นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ การเลื่อนนะคะ การเลื่อนการใช้งานโปรแกรม Scratch ออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ